ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมารีวิว Jamal Musiala นะฮะโอเค Musiala เวอร์ชันนี้เนี่ยถือว่าจบสกอร์เยอะที่สุดนะสำหรับ Musiala โอเค นะ96 boost ได้99ตำแหน่งกลางรุก นะที่ยืนได้ก็กองกลางยืนได้ปีกซ้ายกองหน้าฝั่งซ้ายได้ นะครับผม skill ไม่ใช่ skill เดี๋ยว overall 99เกมรุก82 ball control 97เลี้ยงบอล91และบอลกับตัว98โอ้โห ส่งสั้น91เปิดบอล78จบสกอร์84โอ้โหถือว่าเยอะนะสำหรับกองกลางนะครับผมนะคู่หูของเบลลิงแฮมเลยเนี่ย เพื่อนสนิทนะครับผม ความโค้ง80นะฮะ speed 83 speed ต้น91นะฮะโอ้โห balance 87แล้วก็ stamina 77โอ้โห เอาจริงเสียดาย stamina ว่ะน้อยไปหน่อยจริง Musiala นะมันเป็นตัวที่ เหนื่อยไวเหนื่อยง่ายนะครับผมแต่ stat ดีมากนะตัวสร้างสรรค์เกมจ่ายบอลสวยๆครองบอลดีๆเลยอะนะฮะ skill ก็จะมี double touch chop turn cut behind turn sole control นะฮะมีปั่นโค้งยิงลูกฮุกยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวเลือกฟาวแล้วก็ super sub นะเพิ่ม skill ไม่ได้นะเป็นตัว feature ม่วง นะครับผม Jamal Musiala โอเค จัดลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมเกม แรกสำหรับมูเซล่านะฮะ
Well, hello to everybody. Welcome to our coverage of the first day of the competition.
มา จะเล่นได้เข้ามือหรือเปล่าแต่ stamina น้อยนะ
It may be an overused phrase, but
ข้อจำกัดก็คือ stamina น้อยนี่แหละ
everyone really does start out equal on the stature and reputation and history.
นะครับผม ครึ่งแรกเกมแรกเนี่ ยต้องแบบดีๆไป เลย นะครับผม มา มูเซล่าฮะ
Be just a little bit hopeful about.
ขึ้นไปก่อน ขึ้นหน้าไปมูเซ ล่าวิ่งเอาไม่ได้โดนตัดครับผม
Maybe it's their turn. Just
ที่มูเซล่า
the party
ขึ้นหน้าไป
overly willing.
Musiala ฮะบอลขึ้นหน้า เกมตึงเปรี้ยนะครับผมเกม
Morientes
นี้
is going to be disappointed with that.
บอลอยู่ตรงกลาง มาที่เบลลิงแฮมฮะ
Vinicius Junior.
Musiala
Musiala,
คืนช้าไปนิดนึงนะครับผม
Haaland,
เบลลิงแฮมฮะ
and it's Cancelo.
ที่คันเชโล ที่โอ้โหแต่ยาวยัง
Yeah, that works for me.
ถึงมูเซียล่าปั่นโค้งๆโอ้โห
The denial. Musiala!
โอกาสยิง ครั้งแรกแล้วก็ได้
Lingered over it, and the chance to counter had gone.
บอลครั้งแรกของเกมเลย ก็ว่าได้นะครับ ผม
Well, the whole idea of a good breakaway is to leave the opposition struggling to get back, and
คือเงียบ ครึ่งแรกคือเงียบ มากนะ ได้จังหวะ ปั่นโค้งๆ
they were just too slow.
เกือบได้ประตูเหมือนกันนะโอ้โห มาเงียบๆมีลุ้นปั่นโค้งสวยๆเหมือนกันนะครับผม Musiala ฮะ
That he could almost get to anything today.
วินี ซิอุสครับผมมูเซียล่าคืน ไม่ถึงโอเคจบเกมครึ่งแรก
There's the end of the first half.
ค่อน ข้างเงียบเลยนะ ครับผม
If we needed reminding, no easy games at this level, and that is proven here.
นะครึ่ง แรกค่อนข้าง เงียบเลยได้บอล กันน้อยมากนะ ฮะ ส่วนใหญ่ ก็ โดนบุกกันแหละ
Neither side any further forward from where they were 45 minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow,
เกมนี้เป็นรองนะครับผมเป็นรองในการ ครองบอล นะแต่ก็มีโอกาสได้ยิงอยู่สำหรับมูเซล่า
highly engaging, but goalless.
หนึ่งครั้งปั่นโค้งๆแต่เสียดายครับผมหลุดเสาไปนิด เดียวนะฮะ
Bayern Munich head than they were when
มูเซล่าพลิกมาได้ไป
So we're just settling back into this second half.
วินิซิอุ สรออยู่ มา ดึงกลับมาก่อน ปาดนะ
No score in the first half. Who's ready to go for it now?
ไม่มีใคร เติมเลยตรงกลาง นะ
Messi.
ตรงกลางวางครับผมมูเซล่าฮะ
Musiala.
คืนออกข้างสวยๆได้ไหม
Nicely intercepted.
เนี่ยติดเฟเรยังไม่ได้ฮะ
Shaped upfield. João Cancelo.
วินิซิอุสจูเนียร์มูเซล่าคืน แทงมามูเซล่า สั้นๆจังหวะต่อบอลกันยังไม่ติดนะครับผมนะเน่นเขาก็
Bellingham.
เน่นเราก็เน่นนะ
Oh, it's a key interception.
บอลก็ไปไม่ถึงไหนนะเอ้าจ่ายพลาด
João Cancelo.
ดักมาได้ มูเซล่าคืนก่อน
And it's Cancelo.
มาให้ วินิซิอุส
Musiala.
พลิกไปครองบอลดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมมูเซล่า มาที่ มอริเอนเตส ถึง
It's a pretty loose pass.
ไม่ได้ยิงครับผมมูเซล่าโอ้โหแต่ครองบอลติดเท้าจริง
Slightly better ball would have led to a...
จะมามูเซ ล่า
Didn't help themselves by telegraphing that one.
วินิซิอุสนะ มูเซียล่ามอริ
It was always going to be intercepted.
เอนเตสสับไกลก็ยังไม่ได้ครับผมโอ้แน่นมาก
Taking this chance to turn to their benches.
มูเซ ล่าแทงให้มอริเอนเตสไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนดึงหนึ่งครั้งไม่พลาดนะครับผมลูกนี้โอ้โห
So we have now breakthrough.
เอาดีกองหน้าดีตัวจ่ายดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนกัน
Well, that's so refreshing.
นะครับผมแอสซิส
They went a goal down and you never would have guessed it.
ต์ไปหนึ่งสำหรับ มูเซียล่า นะฮะ
Their reaction forward.
มูเซียล่าผมตรงกลางว่าง
Musiala.
ขึ้นมา
Passes coming off in quick succession here.
ยังได้อยู่
Musiala.
เอาข้างมาหลุดแอดล้ำ หน้าหรือเปล่าลูก
Good spot, he's seen the run.
นี้ เหมือนจะล้ำเอาไม่ล้ำเหรอ
Diaz.
ไม่ล้ำเหรอ เข้าใน ไปเลยไม่
It's been drilled in.
ถึงมูเซล่าได้บอล double touch ไป ลองปั่นโค้งๆนะครับผม
And the keeper has reacted superbly there.
เล่นดีเล่นมันจริง มูเซล่านะแต่
Well, what can I say?
stamina มันน้อยไปหน่อย
Truly wonderful goalkeeping.
นั่นเอง
Into a minimum of 4 minutes additional time.
มูเซล่า จ่ายติดลูกนี้ จังหวะสวนกลับยัง ไม่ดีพอ
And it's Deco.
โอเคจบเกมแรกนะ
That's it.
ครับผม
They're going to get 30 minutes more.
เกมนี้ตึงมาก
Well, look, this has been a hard-fought encounter, Peter, so
นะ เหมือนจะมีการต่อเวลาพิเศษนะครับ ผม น่าจะเป็นการต่อเวลา พิเศษยังไม่จบ
mistakes are far more likely over the next 30 minutes.
เนี่ย โอเคต่อเวลาพิเศษนะครับผมนะเป็นอีเวนต์เก็บทองนะมันจะไม่ให้แพ้นะครับผมมา
No winner in 90,
สูตรเดิม
30 more to come.
ไปไม่ได้ น่าเสียดายน่าเสียดาย
Bayern Munich, that's not getting through.
มูเซียล่า แทงออกไปเลยละกัน
Son Heung-min.
นะจังหวะอย่างนี้เกมตึงเปรี้ยนะครับผมเอาเสียบอล
Spread,
สอนมินนะไปอุ้ยเวลาจะหมด
chance to break.
เวลาจะหมดข้างหน้ามีมูเซล่าจะจ่ายยังไงวะเนี่ย
Son Heung-min.
เปิดเข้าในก่อน ละ
Tanks one in, towering header!
กันวัดดวง เพราะจ่ายกับหลังเนี่ย น่าจะโดนเป่าหมดเวลา
And with that, we've reached the halfway point of extra time.
เลยดูดิ นะครับเพราะว่ามันต่อเวลา0 นาทีถ้าจ่ายกับหลังน่าจะโดนเป่า
It is coming down to those last 15 minutes.
หมดเวลา โอเค ต่อเกมครึ่งหลังของช่วงทดเวลาว่ะ
Truly attritional affair that has reduced both teams to near stands.
ไม่ได้ยิง จุดโทษเลยเนี่ย นะ
Epic encounter, and there are some tired limbs out there.
มาที่ ห ลุยดิ อาร์ต
How much more can the players give?
มูเซล่าได้มอริเอนเตสวิวเชียออกข้างซอนไม่ถึง
It's loose. Squeeze that one through.
คือ stamina หลายๆคนมันเริ่มหมด
And the counter is on.
แล้วโดยเฉพาะมูเซล่าไปตั้งแต่
It's a sharp little ball here.
ช่วง ท้ายเกมครึ่งหลังแล้วนะครับผม
Tries to clear.
มอร์เรนเตสฮะมูเซ ล่า
Well, both sides
ไม่ถึงจ่าย มายัง
might have to settle for a draw here, although
ไม่เป๊ะยัง ไม่ดี โอเคจบเกมนะครับ
The final whistle and confirmation, we are headed for penalties.
ผม จุดโทษ ว่ะ โหเกมเดียวพอแล้วมั้ง
I can only applaud the sheer doggedness and tenacity it showed
นะยืดเยื้อ ยาวขนาดนี้นะครับผม มูเซล่าถือว่าเล่นดีนะ
in
นั่นในเกมนี้
watching both teams refusing to lose.
ไป จุดโทษกันดีกว่าว่ะ
I mean, they both rallied.
จุดโทษเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ขอแค่ดวงอ่ะ
Well, the players look exhausted, but one last act.
ขอมีแค่ดวงแล้วก็มี เซนส์นิดหน่อยในการเดาทางอะนะ
We're back in a moment for penalties.
ผมว่า มีสิทธิ์ชนะนะครับผมมอรินเตสครับผม
So, the first penalty.
จิตวิทยากลางไปก่อน จิตวิทยา อย่าบอกนะ
It's found the net.
โอเค
Well, you can't approach a penalty with any doubt, or you'll have to rely on luck.
แหม คือ ส่วนตัวผมไม่ชอบยิงจุดโทษ เลยคือโอกาสชนะไม่น้อยจริงๆนะโอกาสชนะไม่น้อย
Mbappe with eyes on the prize.
น้อยมาก ปะเป้ ต้องเดาทาง ต้องเดาทาง ขอเป็น มุมนี้ละกัน มาดี
Keeper's done brilliantly.
เดาถูกทางก็เซฟได้แค่นั้น เอง ไม่มีอะไรมากเพราะ
That's a lovely stop from the keeper. He's done his teammates proud with that one.
ใน mobile มันก็ประมาณนั้นแต่ใน PC อ่ะมันจะ ละเอียด มาก
This to put them two up.
นะสองเมตรนะ ซ้อนเหรอไปฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้แล้วกัน มันตรง กลางว่ะ
They're two up.
จิตวิทยานะครับผมนะยิงกลางหนึ่งครั้งแรกเนี่ยมันจะเดายากอยู่นะมันเป็นจิตวิทยาเหมือนกันนะแต่ถ้า โดนทำคืนก็
Chelsea can't afford to miss another one.
แล้วก็เป๋เหมือนกันนะทางเดิม ทางเดิมดีครับผมโอ้โหเดาทางล้วนๆนะ
Keeper's read that beautifully. Oh, the keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball.
ไอคนนี้เนี่ย นิสัยเหมือนผม ถ้าตรงไหนยิงไม่
He makes such a great save.
เข้าโดนเซฟจะซ้ำที่เดิม นะมูเซล่าว่ะ
Up steps Mr. Dependable.
มูเซล่า ขอให้เข้านะ มูเซล่า สวยโอ้โหยืนกลางว่ะ
That's a good penalty. Oh, that was a great strike.
นะครับผม
He just gave the keeper absolutely no chance.
แม่ โอกาสชนะค่อนข้างสูงแล้ว นะ เดาทางสิ
So it's down to him to keep it alive.
เดโก้จะไปทางไหน ขวาสองครั้งแหละ ขวาสองครั้งแล้วนะ ขวาสองครั้งไปซ้ายก็แล้วกัน โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้นะครับผม
And there's your hero!
โอ้โห
They needed to win, and they have won.
จิตวิทยา โอเค
It is a triumph.
โคตรเดือดโคตรมัน
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ชนะจุด โทษนะครับผม นะแล้วก็ครอง
Bayern Munich can be really happy with this.
บอลน้อยกว่า ยอมรับว่า เกมนี้เป็นรอง
I saw it as one of these defining games for them, and
นะเป็นรอง แบบ ไม่ เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นรองอะเกือบ
they showed real character to get the job done.
โดนหลายลูกเหมือนกัน
A big statement for anyone who
นะโอ เคมูเซล่าได้ ไป 6.5 นะครับผม
might be up next.
โอ้ช่วยทีมได้เยอะนะ
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
แต่ที่เห็นก็ คือ บอล ติดเท้ามากนะครับผมมูเซล่าบอลติดเท้าถ้าจะเลี้ยงแบบล็อกเลี้ยงดีๆคือสบายนะแต่ในบางเกมมันคือมันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันโดนเข้าไปชิดแบบเร็วอะนะครับผมพลิกซ้ายพลิกขวาก็โดนตัดแล้วนะฮะโอเคแต่บอลติดเท้านะมูเซล่าเล่นดีเลยในเกมนี้นะครับผมมีแอสซิสต์ไป1ลูกนะโหเกมตึงมากครับผมเกมเดียวพอยาวๆนะแล้วก็โดนยิงก่อนด้วยนะโคตรเซ็ง นะโดนยิงก่อนโคตรเซ็งมาชนะจุดโทษนะครับผม โอเคเกมเป็นรองครับผมดูแต่ไฮไลท์ก็ดูดิ มีแต่ไฮไลท์ของฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยลูกนี้ทีเด็ดเลยแทงให้มอเรนเตสนะมออันนี้ก็แข็งเกิน นะมอริเอนเตก็แข็งเกินโดนเบียดรอบแรกไม่เสียหลักนะครับผมเอาบอลมายิงได้ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ไฮไลท์ของเชลซีเหมือนเดิม คือเป็นรองมากในเกมนี้ยอมรับเลยว่าเป็นรองโอกาสยิงไม่เยอะ นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.